สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
ครับอ่าผมน้องน็อตไพโอเนียครับเดี๋ยวปีแนะนำตัวแล้วกันนะครับเนาะ
ครับผมเดี่ยวเรือนคำครับ อยู่อำเภอวังเหนือจังหวัดลำปางครับ
แล้วปีมาปลูกข้าวโพดเนี่ยนี่เป็นตัวยังครับนี่
เป็นตัวไพโอเนียเบอร์สี่สามสามสามครับ
ครับปลูกวันที่ยังครับแปลง
ปลูกวันที่เสาเก้าครับเสาเก้าธันวาคมครับผม
อืม ก็ตอนนี้ก็อายุรวมๆแล้วประมาณอยู่เก้าสิบกว่าวันเก้าสิบกว่าวัน
ครับเก้าสิบเกือบร้อยวันแล้วครับ
เกือบร้อยวันเนาะครับเนาะปีชอบตั้งแต่ของมันอ๋อที่ปีปลูกนี่
ครับ ก็ ปลูกง่ายครับ งอกดีแล้วก็ฟักเสมอครับ
อืม
เก็บเกี่ยวไว้แล้วก็ฟักเสมอครับ แทบจะทั้งแปลงครับ แล้วก็ อ่าสีมันงามครับ แม่จะถึงว่ายังบ่ถึงร้อยวันดีอะแต่สีก็พร้อมเก็บเกี่ยวแล้วครับ
อืม
ครับ
โอเคครับก็เนาะเดี๋ยวผมขอย้ำกันนะครับตัว พี สี่ สาม สาม นี่ครับลักษณะเด่นของมันเลยนะครับตอนนี้นะครับก็คือว่าอ่าเป็นพันธุ์ดอเก็บเกี่ยวได้ไว้นะครับเก็บเกี่ยวไว้นะครับเนาะก็เป็นลักษณะเด่นของ พี สี่ สาม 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 ครับก็มีเคล็ดลับอย่างก็ที่จะบอกกับอ่าพ่อแม่พี่น้องทั้งบ้านเนี่ยเพิ่นว่าถ้าปลูกไพโอเนีย พี สี่ สาม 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 เนี่ยถ้าเราจะได้ผลผลิตดีๆเนี่ยเราต้องยากจะได้มีเคล็ดลับครับ
ครับก็ปลูกให้ได้ตามระยะของมันนะครับ คือระยะเอ่อระยะแถว สาวห้าแล้วก็ระยะลง เจ็ดสิบเซนอยู่ประมาณเนี้ยครับ
อืมประมาณนี้เนาะจะจะได้ผลผลิตดีเหมือนกันครับพี่
ครับ จะได้ผลผลิตดีแล้วก็หัวจะใหญ่ครับ
ฝากด้วยนะครับพ่อแม่พี่น้องท่านใดนะครับอำในอำเภอวังเหนือหรือว่าจะเป็นพื้นที่ภาคเหนือนะครับถ้าคนใดที่ยังคิดบ่ออกที่รุ่นต่อไปเนี่ยจะปลูกข้าวโพดพันธุ์อย่างเนี่ยครับแนะนำเลยนะครับพันธุ์ พี สี่ สาม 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 นะครับถ้าคนใดจะปลูกเพื่อเก็บเกี่ยวได้ไว้นะครับแนะนำตัวนี้นะครับ พี สี่ สาม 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 ครับวันนี้ก็ขอขอบคุณพี่เดียวนะครับเนาะอ่าที่มาให้อ่าข้อมูลในพันธุ์ พี สี่ สาม สาม กับพ่อแม่พี่น้องทางบ้านนะครับเนาะขอบคุณครับ
ครับครับขอบคุณครับ
ก็ฝากตัวแล้วครับขอบคุณคร
ขอบคุณคัรับ
บ